คนถึงแล้วนะคะ นี่ทางเข้าซาฟารีเวิลด์นกยูงนกยีราฟอุ้ยนู่นตัวอะไรอ่ะ
มึงไง มึงชี้ตัวเอง
เฮ้ยมาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยมันมาหลายตัวเลยดูดิเฮ้ยปิดประตูตอนนี้คนเราถึงกันที่สวนสยามทะเลกรุงเทพแล้ว ไปเลยครับผม
เฮ้ยไวกิ้งเด็กไหมเหรอ
พอแล้วนี่คือทางขึ้นของเราอันสุดท้ายของเราเฮ้ยน่ากลัวมากไอ้สูงมากกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วอะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับ Gamgy Channel อีกเช่นเคยนะคะผมทุกคนวันนี้สภาพ อุ๊ยใส่นาฬิกาด้วยอะ <laughs> คือเมื่อเช้านะคะ ตื่นมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็มีของมาส่งที่บ้านกลุ่มแล้วก็คือเป็นอันนี้ค่ะท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้นำตัวเองเลย วันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับ Gamgy channel อีกแล้วนะคะทุกคนเฮ้ยพูดไปอย่างวะ กูเป็นอะไร นั่นแหละทุกคนแล้วก็เพื่อนๆค่ะคือมีรุ่นพี่นะคะเขาส่งมาให้นะคะ เพราะว่าเขาอยากขอบคุณอีชันนะคะ ที่กินยำของเขาคลิปนี้จริงๆเราอ่ะกินแบบไม่ได้คิดอะไรคือรู้แค่ว่าอร่อยก็อยากกินแล้วก็อยากแนะนำต่อนึกออกปะทีเนี้ยเขาก็ส่งมาขอบคุณค่ะ เป็นกำไลอุ้ยน่ารักมากเราก็เลยแบบพูดกับเขาไปเนาะบอกว่าไม่ต้องซื้อมาเนาะต่อไปอ่ะ <laughs> นางก็น่ารักตลอดเสมอมา ตอนนี้จะบอกว่า plan ที่อยากจะถ่ายนะคะ ก็จะมีแบบไปซาฟารีเวิลด์ใช่ปะซาฟารีเวิลด์ที่เขาไปกันอะเรายังไม่ค่อยได้ไปเลยอะไม่ใช่กาญจนบุรีนะอยู่กรุงเทพนี่แหละแล้วก็อีกอันหนึงก็คือจะเป็นพาไปดูบ้านดีไหมอะคือที่แก้มเคยบอกไปใน อี พี เก่าๆจำไม่ได้แล้ว อี พี ไหนแต่เคยเมาส์ไปว่าตอนนี้นะจะมี plan จะซื้อบ้านด้วยด้วยความที่ออฟฟิศที่บอกว่าจะทำบ้านอันนั้นน่าจำได้ป่ะห้าชั้นอะนั่งไม่พอแล้วจ้าแม่พนักงานเต็มออฟฟิศแล้ว
คือออกแกะออกแบบนู่นนี่นั่นหมดแล้วแม่คิดดูว่าแบบมันมีความสิ้นเปลืองแค่ไหน
แต่ด้วยความที่แบบเออมันก็โตไวเนาะแล้วมันก็ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจว่าพนักงานมันจะแน่นออฟฟิศขนาดนี้ <laughs> ก็เลยทำสี่สี่อะชั้นสี่ชั้นห้าเป็นออฟฟิศไปแล้วจ้ะตอนนี้เดี๋ยวค่อยอัปเดตให้ดูอีกทีนึงโอเคว่าแต่สวยมากแล้ววันนี้เราก็จะไปไหนดีล่ะซาฟารีก็อยากไปหรือไปซาฟารีเวิลด์ดีเพราะว่าอยากไปถ่ายรูปไปทำคอนเทนต์
แล้วรูบี้หัวมันก็ไม่สามารถไปได้อยู่ คือผมมันนะมันไม่ค่อยขึ้น แล้วแบบเราก็อยากจะไปถ่ายรูปแบบเป็นคู่รักกรุบกริบ
แต่นางพอนางรู้ว่าแบบจะพาไปซาฟารีเวิลด์นางตื่นเต้นนะนางชอบนางชอบสวนสัตว์นางบอกว่านางดู Cartoon Network มาตั้งแต่เด็กเอ้ยไม่ใช่ Cartoon Network สารคดีแม่ชอบเปิดให้คุณย่าก็คือคุณย่าเนาะแม่นางชอบเปิดสารคดีให้ดูความรู้เรื่องสัตว์นางแน่นมากแน่นหัวมากสมมติว่าถามอะไรก็ตามนะสารคดีนางก็จะตอบได้สาระน่ารู้นะคะจะบอกว่าเล็บอันเนี้ยที่ทำอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงเปิดตัวลิปสติกใช่ป่ะแล้วแบบสีถูกโฉลกแก้มมาคือสีฟ้าหรือไม่ก็น้ำเงินก็ดูสิก็ไม่ได้ไม่ค่อยจะมูเท่าไหร่นึกออกปะเฉยๆฮานะเนี่ยโอเคไปอาบน้ำก่อนแต่ว่ากัน ยน่ารักมากมากเลยน่ารักมากมากเลย โอ้โหโอ้โหอยู่อีกอยู่อีกบอกเขาแหละบอกเขาแหละวันนี้นะคะมื้อเช้าเรามีอะไรนะเธอนี่สั่งจากร้านไหนเนี่ย
สั่งมาจากไอจีรอตั้งอาทิตย์หนึ่ง
โหแต่ว่ามันมันของแท้ว่ะและอันนี้ก็ปูร้านเดียวกันเหรอ
อืม
แล้วก็กินกะเพรานะคะสั่งกะเพรามากินกับหมูน้ำดำอุ้ยสั่งจากไหนมาแป๊บนึง
นี่ดูไข่ปู
อะไรวะ
อือหือ อือหือ
แล้วมึงต้องเดี๋ยวคนถามร้านอีก
อือหือ
ไหนแกะให้เขากินบ้างนี่ กินกะเพราก็ได้วะ
ยังไม่ได้ชิมเลย
แล้วอย่างนะ มาค่ะแต่งตัวเรียบร้อยวันนี้ไปแบบโซโซแบบเท่ๆแต่ว่ากำไรก็คือ <laughs> ไม่ค่อยเห่อะปะก็ต้องนิดนึงวันนี้นะคะจะไปแบบโดนแดดกันจัดหนักจัดเต็มเลยเพราะว่า Safari World นี่คือเป็นอะไรที่แบบ the best of the town เรื่องแดดเนาะมันกลางแจ้งแล้วแดดแรงมากเนาะก็จะเป็นกันแดดตัวอื่นไปไม่ได้นอกจาก mizumi ตัวนี้นะจ๊ะอันนี้ชื่อว่า mizumi ยู วี Water Defense เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกนะคะนี่นะคะซองเขาจะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะซองเขานี่ดูคนดูค่ะอันนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่เลยคือเหมือนเขาปรับมาแบบเป็นสูตรที่ strong ขึ้นนะคะเหมาะสำหรับคนที่จะเจอแดดแบบหนักหน่วงอะไรเงี้ยแบบกันกันแบบกันเวอร์อะไรเงี้ยนี่ทุกคนทาไปนะคะที่หน้าเนี่ยเขาจะมีความแบบปรับสีผิวให้มีความขาวขึ้นหนึ่งระดับอะคือมันจะไม่ได้วอกนะมันจะเหมือนกับว่าปรับให้ผิวมันดูผ่องขึ้นสูตรนี้เขาจะมีความแบบว่า matte นะคะคุมมันกันน้ำอะไรอย่างเงี้ยใครที่เหงื่อออกเยอะๆรู้ว่าตัวเองเป็นคนที่เหงื่อออกหรือว่าวันไหนที่ต้องไปทำกิจกรรมที่มีเหงื่อออกเยอะๆเนี่ยตัวเนี้ยก็จะตอบโจทย์นะคะสูตรนี้คือเขาจะมีช่วยเรื่องปกป้องมลภาวะพวก พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างๆนานาด้วยนะคะก็สุดท้ายก็อย่างที่บอกเนาะไม่มีสารระคายเคืองไม่มีอะไรพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมต่างๆอะค่ะลองไปหาข้อมูลกันดูหลักๆก็คือใช้แล้วไม่แพ้ไม่ระคายเคืองเลยผิวสภาพไหนก็ใช้ได้อะเออจะไม่เป็นสิวคนที่เป็นสิวเนี่ยก็สามารถใช้ได้ด้วยนะคะจะไม่จะไม่มีสิวเพิ่มขึ้นแล้วก็จะไม่แพ้หลังจากกันแดดเสร็จใช่ป่ะหน้าก็จะอย่างนี้เราก็แต่งหน้าต่อได้เลยนะคะเพราะตัวกันแดดเนี่ยมันก็จะทำให้เครื่องสำอางอะไรต่างๆติดทนได้ด้วยระดับหนึ่งนะนี่ใช้โจวีน่าเลยจ้ะคุณแม่กับฟองน้ำไข่ยักษ์แต้มไปเลยอ่า finish look เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้มาอยู่บนรถแล้วด้วยเพราะว่ารีบมากเมื่อกี้ก็คือรีบทาลุงทาลิปเสร็จแล้วก็ขึ้นรถเลยนะมาทาลิปบนรถด้วยซ้ำเดี๋ยวไม่ทันนะคะอ่าวันนี้ใช้โจวีน่านะคะเบอร์สองผสมเบอร์สิบสีก็จะจืดๆอย่างนี้เลยใส่เสื้อคู่หรือเปล่าเราอะอุ้ยเธอผิวเป็นไรอะ
เทรนใหม่กำลังมาแรง สว่างไหม
<laughs> ก็ตอนนี้นะคะเรากำลังขับไป Safari World บีสมมติถ้าเขาร้องเพลงนี้ปุ๊บขอเขาเขาขอท่าเต้นเธอนะโอเคนะเดี๋ยวเขาจะร้องเพลงเธอเต้นนะหนึ่งสองสามจะใส่คอนเวิร์ตนะเขาไปเตะหน้ามึง อีกสอง ดูก็เก๊กท่านี้
เราจะทำอะไร
แล้วทำไมเธอร้องเพลงนี้ไม่เป็นอ่ะมัน TikTok จะตายอะ
อยากทำจริงๆอ่ะ
อยากทำจริงๆอะไร
อยากเตะหน้ามึงจริงๆครับ
เนี่ยนะคะจะบอกว่า finish look นะคะ ออกมาไม่ว่าจะแต่งหน้าลุคไหนนะคะ กันแดดที่บอกเมื่อเช้าอ่ะมันก็เข้าได้กับทุกลุคเลย คนถึงแล้วนะคะ นี่ทางเข้า Safari World โอ้โหจำหน่ายบัตร อ่ะตืดหนึ่ง อ้าว แล้วโซนเดินนะคะ ทุกคนเศร้ามาก คือเขาไม่ให้ลงอ่ะ เนี่ยทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในสวนสัตว์แล้วนะคะ ก็ได้แค่มองนั่นแหละ จริงๆ โอ้ยเศร้าอ่ะ มึงเนี่ยเต็มเลยมึงดูดิ นกยูงเฮ้ยทำไมมันขึ้นบนนั้นวะมึงดูดิ ตัวจริงนะเว้ยไหนมึงถือดิถือดิ
นั่นไงยีราฟ
แต่เขาไม่ให้ลงไงวิตัวใหญ่มากน้องยีราฟทำอะไรอยู่จ๊ะ
อะไรเนี่ย
เอ้าเอ้าเอ้า มึงไม่บอกกู
เอ้ย
มึงก็ยีราฟกว่ากูอีสัตว์
กูยังไม่ได้พูดเลย
แล้วมึงไม่บอกกูอ่ะ เฮ้ยนี่อันนี้ยีราฟนี่เขาหิวข้าวกันอยู่
ทำไมเราไม่โผล่หัวขึ้นไปบนนี้วะ
เออ อ่ะไหนมึงลองโผล่ดูดิว่ามึงเห็นไหม
ปึ๊บแล้วบุญยีก็ปิดทับเขา
ไม่ใช่ มึงโผล่ออกไปแล้วหัวมึงโดนนกจิกจุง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 อุ้ยนู่นตัวอะไรอ่ะ
มึงไงมึงอะชี้ตัวเอง เฮ้ยมันอยู่ร่วมกับไอ้นี่เหรอ
นี่มันทำอะไรอยู่อ่ะ
หลบแดดไง
อ่า อ่ะยังไม่เรียกมาอีกเหรอ
อะไรเรื่องหัวมันนะขี้นกเหรอ โดนนกขี้ใส่
คนดูนกตัวนี้ดิ เอ้ยอูฐตัวนี้ดิ มันทำไม
มันโดนนกขี้ใส่
ไม่นะมึงดูทำมันทำหน้าดิยิ้มอะไรวะ
เออวะ
ฮะ
มันยิ้มจริงด้วย
มึง
เพื่อนเพื่อนมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วนะ
อ่ะไม่
อยากมีบท
อย่าเอากล้องนี่
อยากมีบท
ดูทำหัวดิ
ดูดิ ดูทำหน้าดูทำหน้าโอ้
โอ้ยโอ้ ยมีความสุขมีความสุข
หน้าเสลอเหมือนมึงเลย
เฮ้ยเธอ
เฮ้ยมันมาแล้ววะ
มันจะทำอะไรมันจะมาหาเรา
เฮ้ยเออจริงด้วยจริงด้วย
นูอีอีอีใช่ใช่
เออออกได้เปล่าวะ ไอ้นี่ก็มองนานเหลือเกินเนี่ยโอ้โห
มัน ทำไมมืออยู่มืออยู่ เพียเต็มเลย สัตว์เต็มเลย
อุ้ยเชี่ยน่ากลัวดูดิดูดิแม่งคือนกแร้งอะ
ไหน ไหน
เฮียน่ากลัวแต่ดูหัวมันดิเหมือนมันแผลมันไหม้อะ
เหมือนมันร้อนอ่ะ
ใช่
ไม่เที่ยวเราอ่ะ จะทำอะไร
เราส่งเสียงเพื่อจะแบบคล้ายๆมัน
ไหนเราทำใหม่ดิ มัน มันมองที่สัตว์
เชี่ยเดี๋ยวมันบินมา
เธอดูมีความสุขนะ อุ้ยดูนั้นดิดูดูตอนนี้ดิไม่อาบแดดมันแบบน้ำดูดิ
ไม่มันทำหน้าเหมือนหมูยอเนี่ยมันอยากหน้าดำ
อุ้ยทำง่ายทำง่าย นี่ อีตัวนั้นตัวจิ๋วมากดูดิมันเล่นกันมันเล่นกัน ดูดิ มึงมาดิมันขึ้นอยู่บนต้นไม้อ่ะ ทุกคนดูดิมันสั่นๆดู เห็นปะ โอ้นี่ยีราฟเธอ อดให้อาหารยีราฟเลย ทุกคนเราอาจจะต้องย้ายไปสวนสยามว่ะเพราะเราไม่ลงลงไม่ได้เลยอะ
ไป
ไปสวนสยามเหรอ
เออดิ
ถ้าเธอไม่เสียใจอะอดดูเลยอดดูสัตว์อะ
มันดูอยู่ทุกวัน
ดูอะไร
สัตว์
โอ้ยตัวใหญ่จริง เฮ้ยมาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยมันมาหลายตัวเลยดูดิเฮ้ยปิดประตูเฮ้ยปิดประตู ปิดประตู
มันปิดประตูอะไรวะ
อ๋อเพราะอาหาร
เออมันดีใจ เฮ้ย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 
เฮ้ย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 มันมันหิวมันขู่
เฮ้ย มันจะขวิดกันอะ
เรารถเราจะยังไปปะมันจะพุ่งออกมาไหมพี่อุ้ยมึงมันใกล้มากยีราฟอยู่ตรงเนี้ยนี่ยีราฟ
นี่ไง นี่
มึงว่ายีราฟมันจะขวิดกูวะ
ยีราฟอะไรไม่ใช่มันม้าลาย
ตอนนี้เราอยู่ในโซนสัตว์อันตราย
ตอนนี้เราเข้ามาในโซนสัตว์สิงโตแล้วนะครับ
โอ้ยโอ้ยตื่นเต้นเกินตื่นเต้นเกินตื่นเต้นเกินแล้วไหนในสิงโตอ่ะเฮ้ยจริงเฮ้ยกูขนลุกเลยอ่ะ
เปิดนะเว้ยมันวิ่งมา
ทุกคนดูดูสิงโตดิ
หลับ
แต่มันเย็นเนาะ happy อ่ะบ้านมันอ่ะมันเป็นรูปปั้นหรือเปล่าวะมึงว่า
ไอ้นี่ไอ้นี่จะกลับบ้านแหมไอ้สัตว์เรียกแก๊ป
แล้วนึงนึงไหน
แหมแอบเรียกแก๊ปจะกลับบ้าน
แกยังไม่ได้มา
หมีควายเดี๋ยวดิ เฮ้ยน่ารักสัตว์ หมีควายน่ารักมากมันหมูยอมีขนเนี่ย
ใช่
เฮ้ยปิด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 เปิดเด็ดขาด
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ป้าเขียน
มึงก็โลกเหมือนกันนะ
เฮ้ยกวางเต็มเลยเดี๋ยวบ้านเราจะเลี้ยงกวางไว้หลังบ้าน
ทำไมอ่ะ
น่ารักเดินอยู่ในสวน
ทำไมเป็นเพื่อนกับหมูยอได้เปล่าอ่ะ
ก็ทุกคนเป็นเพื่อนกันพอตกเย็นจะไปกินข้าวเย็นด้วยกัน
แล้วถ้าหมูยอบอกว่าไม่อยากคบอ่ะ
เราก็เอาตกเย็นออก
โอ้โหจำใจลูกอ่ะ
ใช่
นี่กำลังไปสวนสยามแล้วนะเพราะวันนี้อยากได้รูปถ่ายรูปอ่ะแล้วชุดมันเข้ากับสวนสยามไหมเนี่ยกูเครียดมากแต่ตอนเนี้ยฮะบี้ชุดกูเข้าสวนสยามไหม
ได้สวนสยามมีอะไร
สวนสยามก็มีเครื่องเล่นไง
สยามทะ ทะเลกรุงเทพอะ
มึงก็ชอบสโลแกนนี้เก่งเนาะ
แวะกินก๋วยเตี๋ยวเรือร้านที่อร่อยที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยว แวะชิมหิวข้าวอ่ะมันชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือซาฟารีไปดูสัตว์มาแล้วเหนื่อยนะคะแล้วก็จะมีความพักหน่อยอ่ะสำหรับใครที่อยากมาเนาะแกก็จะบอกเลยว่าต้องมาวันที่เสาร์อาทิตย์นะจ๊ะเพราะว่าวันธรรมดาเขาไม่ให้ลงแล้วก็มันก็จะมีโซนที่แบบขับรถได้อย่างเดียวอย่างวันนี้แล้วไปสวนสยามไปทำอะไรเนี่ย
ก็พารากอนไง
พารากอนอะไรวะ
ก็สยาม
เออสยามพารากอนมึงเล่นอะไรเนี่ย อาหารมาแล้วนะคะดูดิ เฉลก
ฮะ
เฉลก
ถ้วยเล็ก
ดูยังไงอ่ะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมูเส้นเล็ก อืม อร่อยจริงว่ะ อร่อยอ่ะขอกินอย่างนี้เถอะอันนี้ใส่ตับด้วยนะคะ อืม มันเข้มข้นอ่ะก๋วยเตี๋ยวเรือซาฟารีต้องมาแล้วแหละ
ประโยคประโยคแรก
มีอะไรแมนปะเนี่ย
ที่มัน
อร่อยอ่ะ
ก็ปกติไม่ไม่ต้องปกติก็ปกติ
มาก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันที่นู่น
ถึงแล้วสวนสยามทะเลกรุ
เธอเคยมาปะ
งเทพ
<laughs>
เคยมาครั้งหนึ่งตอนเด็กๆเด็กมากๆแม่พามา
มาใครมาใคร แล้วเธอก็ไม่ได้มานานมากหรอดิใช่ไหม
ใช่โหโคตรดีอ่ะไม่มีคนเลยอ่ะเราก็เล่นไม่ต้องต่อคิวเลย
มันใหญ่มากแล้วก็ไม่มีคนเลยสักคนเดียวแล้วเขาเปิดให้เล่นหรือเปล่าวะเอาดีๆก่อนตอนเนี้ยงงไปซื้อหมวกใส่ปะเธออะไปหาแว่นไปหาแว่นแฟชั่นแป๊บนึงเร็ว
เมื่อกี้ไปถามราคาให้บุญยีไปหาราคาบัตรมาคือถ้าเป็นบัตรรายปีอ่ะหนึ่งพันบาทถ้าเป็นบัตรไม่รายปีห้าร้อยบาท
ฉลาดมาก
ถ้าเป็นจะเลือกเลือกอะไร
ตอบมา
กูเลือกรายวันห้าร้อยบาท
เออเพราะ
เขาทำอะไรชอบทำโง่
<laughs> มึงดูไวกิ้งก่อนเดี๋ยวกูจะไปเล่นกับมึงสองคน
ไม่เอา
ไม่รู้แหละว่าโกโปรไปด้วย
มาเล่นอะไรเนี่ยโตแล้ว
ไม่รู้ว่ามึงถือ
เหนือหัวจงหัวใจหยุดเต้นขึ้นมาทำไง
ไป ตอนนี้คนเราถึงกันที่สวนสยามทะเลกรุงเทพแล้วโอ้โห เฮ้ยไปเล่นไวกิ้งก่อนเลยอันดับแรกปะมึงไม่มีคนจริงๆกูไม่หา
คือเครื่องมันเปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้
กูกำลังงงตอนนี้ว่าเขาเปิดดู มึงห้าร้อยบาทกูว่างั้นไปเล่นไวกิ้งก่อนปะอันดับแรกให้ให้รู้แล้วรู้รอดไปเร็วขึ้นไปเลย
จริงปะเนี่ย
จริงเดี๋ยวต่อแถวนะคะตรงนี้ไวกิ้งนี่ นี่นะคะทุกคนไวกิ้งช็อกไปเลยครับผม
เฮ้ยมันไวกิ้งเด็กไหมอ่ะ ไปเลยไวกิ้งเด็กไหมอ่ะ ไม่อยากเล่นนะ เออเล่นอะไรเนี่ย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
พอแล้ว ไปพอแล้วพอพี่พอก่อน
อะไรแค่นี้เอง
เอาพี่กลับบ้านฮะ
แค่นี้เอง
เราดังสุดเฮ้ยน่ากลัวเกินอ่ะมึงกูจะอ้วกเอาถือไว้ก่อนแล้วมึงดีกล้องอ่ะคือความรู้สึกเมื่อกี้มันเหมือนแบบลอยอยู่บนอากาศอ่ะแล้วเธอร้องเสียงดังพอๆกับเขาเลยอ่ะ
กูก็รอเป็นพิธีไปงั้นแหละโอ้โหเดี๋ยวเจ้าของเครื่องเขาเสียใจ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เครื่องเล่นปลาหมึกนะคะ อันนี้ดูบี้ เออ ได้อยู่ได้อยู่
เออ เออเอ้ยเอ้ย
น่ากลัว น่ากลัว เฮ้ยกูว่า
มึงก็กลัวทุกเครื่องเล่นแล้วทางเงี้ย
เดี๋ยวเออกูไม่โอเคกูไม่ค่อยชอบเฮ้ยหนักอ่ะไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว เธอถ้าสมมติว่าเราอ่ะแบบให้พนักงานมาใช่ปะใครเล่นเครื่องเล่นนี้พี่ให้ห้าร้อยบาท เอาปะ
เล่นเอา
ถ้าเป็นมึงเล่นปะ
เล่น
เออเครื่องเล่นเนี้ยแล้วลงมาอ้วกแตก ทุกคนระหว่างนี้เราจะบอกว่าตอนนี้นะคะบุญยืนนะคะได้ขึ้นไปเล่นเครื่องเล่นไอ้ไอ้นี่แล้วค่ะแล้วถ้าบุญยืนลงมาแล้วกางเกงมันเปียกๆอ่ะ
เยี่ยวแตกไอ้บุญยืน ส่งบุญยืนไปเล่นคนเดียว
ทำไมเธอไม่ไปอ่ะ
มันเด็กๆแล้ว
มันเด็กๆแล้ว
เราเล่นมายิ่งใหญ่กว่า
ใจอันแรกอ่ะมึงร้องดังมากๆเลยเว้ยกูพูดจริงๆ
กูบอกเราไปพิธี
ทุกคนตอนนี้บุญยืนอยู่ข้างบนนะครับ <laughs> หน้าสุดเหรอ
หน้าสุด นั่งหน้าสุดเออ
ไหนอ่ะ
เฮียนั่งหน้าสุดถ้าเครื่องมันเล่นอยู่คนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ขาห้อย เดี๋ยวขาห้อยอยู่คนเดียวเดี๋ยวทุกคน <laughs> เธอ บุญยืนบอกว่าเสียวครับ <laughs> เราเล่นคนเดียวอ่ะตัวแข็งมาเลยอ่ะทุกคนดูนี้ดิของเล่นอีกอันอันถัดไป หรือว่าต้องเล่นวะ
กูว่ามึงไม่ไหว
งั้นมึงได้ไหมอ่ะมึงเล่นได้ไหม
กูก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ฮะ
ดูเครื่องเล่นดีแล้วรู้ไหมใครเล่น
ใครเล่น
บุญยืนบุญยืน
เฮ้ยมันน่ากลัวจัดเลยอ่ะ
เออไอ้บุญยืนตัวเก่งสุดเลยอะไอ้เนี่ยไอ้ส้มเนี่ยเนี่ย
ไหนอะมองไม่เห็น ไหนอะ
เนี่ยมันนั่งตัวเก่งเลย
เมื่อกี้นะคะก็คือบุญยืนเขาบอกว่าอันเนี้ยเขาเขาเสียวเขามึนหัวเขามันมันเหมือนมันไม่ได้เสียวมากอะไอของเล่นนะมันไม่ได้เสียวขนาดนั้นอะ
กูเห็นมันเดินเซปากซิดไปละ
เออ
ฮะ
พร้อมยัง
อันนี้หมูหมูเลย
เหรอเออเออเออรอดู
สบายมากมากับมามากับสาวมากับสาวต้องสบายมาก
เออรอดูรอดู ขาสั่นอีก
สบายมาก
ทุกคนตอนนี้นะคะเรามาถึงอยู่เล่นกันที่ไอ้ เฮ้ยมึงมันไม่ตลกนะเว้ยมันจริงจังนะเนี่ย
ไม่มีอะไรรัดเลยอ่ะ
มันไม่มีอะไรรัดเลยไอ้เอาแล้วเฮ้ยกำลังจะขึ้นแล้วแม่
ไม่ยังไม่สูงอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยเธอมันน่ากลัวอยู่
Three, two, one.
เฮ้ยเธอไม่ตลกเลยอันนี้ยังไงต่ออะฮะทำไมเธอไม่มานั่งหน้าวะกูงงว่ะ อุบาทชาติหมามากไอ้
ต้องถูกมันต้องถ่วงกูด้วย
มึงให้กูมานั่งหน้าไอ้มึงสุภาพบุรุษชาวดินมาก ทุกคนคะนี่คือทางขึ้นของเราอันสุดท้ายของเราเฮ้ยน่ากลัวมาก
มันมาสูงจังเลยอะ
เออดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธอทุกคนตอนนี้เราสูงกันมากเลยดูดิขึ้นมาบนนี้แล้วอ้ายเสียวกำลังเข้าถ้ำ เฮ้ยเสียว ทางออกของเรา สู้ค่ะไอ้สูงมากกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วอะ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
นี่
อ่ะ
ดูหน้ากูดูหน้ากู
กูไม่เปลี่ยนกูแอบหลังมึง
ทำไมมันเป็นคนแบบเนี้ย
งั้นกูจะมานั่งกลางเหรอ
แล้วพี่เขาบอกเปียกเบาๆ
โอ้โห ชุ่มชุ่มเลยอ่ะ
มึงมันเด็กไอ้สัตว์มึงไม่บอกกูอ่ะ
บอกว่าอะไร
บอกว่าให้หลบให้หลบอะไรอย่างเงี้ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
มึงไม่รู้อะไรมึงไม่เปียกสักหน่อยเลยอ่ะมันไม่เปียกเลยอ่ะ เออเปียกเขาเปียกมากอ่ะ
ถ้าไม่เปียกขนาดนี้เนี่ยทำอะไรมา
เขาไม่รู้ว่าอ่ะ
ฮะก็สแลนไม่นั่งหน้าสมน้ำหน้า
ก็มึงบอกให้กูนั่งหน้า
ก็ใช่ไงสิถ้ากูนั่งหน้ากูเปียกสิ
มึงเหี้ยมากอ่ะกูไม่รู้เนี่ยไม่มีใครเล่นเลยเห็นกู ตอนนี้นะคะเราไม่สามารถอยู่ต่อได้แล้วเพราะมันกำลังจะปิดแล้วด้วยเหนื่อยมากเลยวันนี้เป็นไงบ้างคะทริปวันนี้
สนุกแต่ว่ามันเหมือนสวนสนุกเด็กไปหน่อยไม่ค่อยเหมาะ
โอ้โหกล้ามากหรือกูจะกอเทปไปที่อันแรกที่มึงเล่น ก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลาจะหกโมงแล้วห้าโมงสิบห้าสิบหกนาทีแล้วคือต้องบอกเลยว่าแบบไม่มีคนเลยเว้ยคือใครอยากจะมาเล่นตอนนี้คือรีบมาเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบไม่ต้องต่อคิวอะทุกคนหน้าคือตอนนี้คือแก้มจะบอกว่าแบบงานผิวอยู่เลยอะคือหน้าอะไรเงี้ยคือยังตึบอยู่เลยกันแดดนี่ work จริงแล้ววันนี้แบบไม่รู้สึกแสบหน้าเลยเว้ยเลยแม้แต่โดนแดดหรืออะไรก็ตามแต่ไอ mizumi ไอตัวที่แก้มใช้เมื่อเช้าอะไอฝาสีส้มเนาะจะบอกว่าดีจริงๆนะคะรู้สึกว่าหน้ามันยังผ่องอยู่เลยแล้วก็แบบไม่มีหลุดไม่มีไหลอะไรขนาดเล่นนงเล่นน้ำขนาดมันเนี้ยเมื่อกี้ดีๆถ้าใครแบบว่าอยากจะได้นะคะน้องเขานะคะก็ไปหาซื้อกันได้ตามแบบวสันต์ EVEANDBOY โลตัสนะคะก็มีขายตามห้างทั่วไป ไม่จะบอกว่าเมื่อกี้ที่ขำอะเมื่อกี้เราไปนั่งแอบดูคนเล่นไวกิ้งกันแล้วแบบเอ็นดูอะเหมือนเราสภาพเราเลย ก็นั่นแหละทุกคนตอนนี้นะคะวันนี้ก็เอาเป็นว่าสนุกสนานครื้นเครงอ่ะสำหรับวันนี้ทุกคนเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนใครคิดถึงหมูยอกดไลค์ก่อนเดี๋ยวจะพาไปปิดจบกับหมูยอดีไหมไหนเธอลองพูดชื่อใหม่ให้เพื่อนๆได้ดูดิ
ไม่เอา
เร็วๆหมูหมู <laughs> หมู ชื่อหมูดิ
มีมีใครรู้บ้างว่าอืมแล้วแล้วชื่ออะไรต่อ
ทายมาคอมเมนต์ข้างใต้นะคะ ถ้าทายถูกจะให้เข้า close friend หมูยอ
อืมใช่
ใครอยากเข้า close friend หมูยอ ทายให้ถูกนะคะว่า อืมจะไปอะไร
โอ้ยถือว่าเบา แขนเจ็บหมด อืม
เธออย่าไปเฉลยดิ
อืม
โอ้โหจริงแม่ อืมรักแมวมากเลย
ให้ป้าหอมก่อนให้ป้าหอมก่อน
ไม่เอา
อ้อย
เธอเป็นไรอ่ะ
ก็เธอชอบเอาความรักจากลูกไป
อืม
โอ้ยดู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 ฟัดฟัด
เพื่อนๆคะเดี๋ยววันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ happy อะเนาะเราก็มีความภัยประจนภัย ไม่คือมากๆกับการเล่นอะไรแบบนี้ เอาอีกแล้วท่านี้แยะ สำหรับวันนี้สวัสดีพี่ๆก่อนสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ใครชอบชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ เราค่อนข้างอิ่มหนำเลยอะเอาสกุจะอ้วกเลยอะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ vlog หน้าอย่างนี้เอาอย่างนี้ ถ้าใครอยากจะให้พาไปดูบ้านเนาะคือเราตัดสินใจกันแล้วว่าเราจะซื้อบ้านใช่ปะที่บอกต้นคลิปก็คอมเมนต์มาบอกนะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่าแบบจะซื้อที่บุกบ้านโครงการไหนเนาะวันนี้ต้องลาแล้วนะเจอกันใหม่เดี๋ยวหน้านะบ๊ายบาย